สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเมื่อวานพี่จอยลง คลิปวิดีโอไปว่าพี่จอยจะไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะแบ่งปันเหรียญ ตาแผ่นดินให้กับเพื่อนๆนะคะ ต้องคอยติดตามนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้พี่จอยก็มาพูดถึงเหรียญกระสาบ ชนิดราคา ห้า บาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญ ห้า บาท สองพศนี้นะคะ ติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ เลยทีเดียวนะคะ สำหรับ เหรียญ ห้า บาท เป็นเหรียญ ห้า บาท ที่ รุ่นเป็นรุ่นเก่านะคะ เป็นรุ่นเก่า แบบหนานะคะ เป็นเหรียญ ห้า บาทที่ พี่จอยชอบมากๆเลย ส่วนมากพี่จอยจะเก็บทุกพศนะคะ ของเหรียญ ห้า บาทที่เป็นรุ่นเก่าๆที่เป็นชนิด หนาๆแบบหนานะคะ ไม่ว่าจะติดอันดับหรือว่าไม่ติดอันดับพี่จอยก็ เก็บนะคะ สำหรับเหรียญ ห้า บาทที่พี่จอยมาบอกเพื่อนๆให้ เพื่อนๆน่าสะสมวันนี้ก็จะเป็น เหรียญ ห้า บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญ ห้า บาทที่ติด อันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะคะ เหรียญนี้ผลิตออกมา ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่ ถือว่าผลิตออกมาไม่มากแล้วก็ไม่น้อยถ้าเทียบกับประชากร ของเรานะคะ เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆ เพราะว่าเหรียญนี้ก็จะเป็นปีเดียวของปี เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะคะ ชนิดราคา ห้า บาทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้าหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราวนาราม เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากกว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญ ของปีพศสองพันห้า ร้อยสามสิบหก นะคะ ถ้าเราสะสมคู่กันก็จะดีมากๆเลยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ชนิดราคา ห้า บาท ก็จะติดอันดับที่สิบนะคะ เป็นติดอันดับที่สิบ เหรียญหายาก จำนวนการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ ปัจจุบันยังพบเจออยู่ ถ้าเพื่อนๆ พบเจอ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมทั้งสองเหรียญเลยนะคะ เป็นเหรียญชนิด ราคา ห้า บาท เป็นเหรียญรุ่นเก่า ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ พี่จอยเก็บหมดนะคะ ถ้าเป็น เหรียญของพระองค์ท่านรเก้านะคะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องหา เหรียญที่หายากนะคะ ถ้าเราชอบสะสม ก็สามารถที่จะเก็บสะสมได้ทุก เหรียญทุกอย่างเลยนะคะ การสะสมคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้า ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันแล้วนะคะ สำหรับเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะ ถ้าเราสะสมคู่กันแบบนี้ก็ ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าหาไม่ได้จะไม่จำเป็นต้องสะสมเป็นสิบหรือยี่สิบเหรียญนะคะ อย่างละเหรียญอย่างละพศก็ เราก็สามารถที่สะสมได้นะคะ ไม่เกินกำลังของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ ถ้าหากพบเจอแบบนี้ก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ทั้งสองพศนี้เป็น เหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าก็ติดอันดับที่หกนะคะ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็ติดอันดับที่สิบนะคะ ทั้งสองเหรียญสามารถที่พบเจอได้ใน การใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ถ้าหาก อาจจะยากแต่ว่าถ้าจับจ่ายซื้อของพบ อ่าลองสังเกตดูนะคะ ถ้าพบเจอก็เก็บได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ เพื่อนๆจ๋าเก็บได้เก็บเลยนะคะ การเก็บคือการออมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ